ก็คือมันโดนเราโดนบังคับทำออนไลน์เพราะว่าสถานการณ์โควิดหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจที่จะมาเฉิดฉายบนเส้นทางออนไลน์ตั้งแต่แรกที่อินดีมอยู่แล้ว
เออคือจริงๆแล้วอ่ะตัวพี่เข้ามาเนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่าพี่เข้ามาในโปรเจกต์ของอินดีมเนี่ยพี่ตั้งใจที่จะทำในระบบออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าพี่เคยทำระบบออฟไลน์มาแล้วไงนะคะแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วพี่ก็เลยมองว่าอินดีมนี่แหละนะคะที่จะมาสร้างระบบนะคะที่มันเป็นแพลตฟอร์มนะคะของออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่เข้ามานะคะตั้งแต่แรกเลยพี่ใช้ระบบออนไลน์เรียกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ครับ อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพี่ลินนี่เนี่ยทำอินดีมเต็มตัวไหมครับมีอาชีพอื่นหรือว่ามีอาชีพก่อนหน้านี้ที่ทำอยู่ไหมครับ
เออทำค่ะพี่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะพี่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
อืมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นธุรกิจอะไรครับพี่
เออวันนี้พี่ก็อยากจะบอกนะว่าใครที่ทำงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยงานเนี้ยก็สามารถทำได้นะคะตอนนี้พี่ก็ทำเอ่อ organize นะคะมีพื้นที่ให้เช่ารับจัดงานอีเวนต์นะคะก็ทำในห้างที่ถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยนะคะไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะในประเทศไทยนี้นะคะ
อืม อืมทีนี้เนี่ยพอพอสถานการณ์มันเป็นอันนี้อันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงพอสถานการณ์มันเป็นโควิดแบบเนี้ย งานที่ที่จัดอีเวนต์แบบเนี้ยได้รับผลกระทบไหมครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ไหมเพราะว่าแบบสถานการณ์มันไม่ได้เลยอ่ะ
นะคะเพราะว่าใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ทำงานในห้างไงนะคะแล้วก็ห้างตอนเนี้ยเขาก็แบบกับว่าไม่ให้คนเข้าห้างนะคะแล้วก็ปิดนะคะในบูธที่พี่ทำนะต้องบอกเลยว่าตอนเนี้ยโดนผลกระทบเนี่ยเรียกได้ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะใช่
อืม อืม ทีนี้ทำไงอ่ะรายได้เราหายไปแล้วทำไงอะครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะสำหรับธุรกิจประจำที่เราทำเนาะเราก็แบบเป็นกับคือตอนเนี้ยเอ่อตัวพี่อยากจะบอกว่าใครที่นะคะมีรายได้เพียงกระเป๋าเดียวนะคะต้องบอกเลยว่าคุณมีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะ
อืม
ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะคุณต้องมีรายได้กระเป๋าที่สองที่สามที่สี่เลยนะคะ
อืม
แล้วตัวพี่เองเนี่ยก็โชคดีมากๆเลยนะคะที่มาเจอนะคะอินดีมเนี่ยในวิกฤตที่เพราะว่าพี่เข้ามาในอินดีมเนี่ยในช่วงที่มันเจอวิกฤตปีที่แล้วเนาะช่วงเดือนมีนาเมษา
อืมอืม ครับ
ต้องบอกเลยว่าอินดีมเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์นะคะชีวิตพี่จริงๆเลยนะคะต้องขอบคุณอินดีมจริง
อืม ทีนี้เนี่ยรับรายได้จากอินดีมเนี่ยคือคืออย่างที่เราทราบกันเนาะว่า วัน ว่าว่ารายได้ของอินดีมเนี่ยมีให้เป็นรายสัปดาห์ผมเชื่อว่าวันเนี้ยพี่อาจจะตื่นเต้นแต่ว่าพรุ่งนี้พี่อาจจะตื่นเต้นกว่านี้ <laughs> ถูกไหม
ๆใช่
เพราะว่าอะไรไหนบอกพี่ๆสมาชิกในห้องหน่อยว่าอะไร
คือวันนี้พี่จะบอกว่าวันนี้พี่อาจจะตื่นเต้นมากนะที่ได้แบบเหมือนกับว่ามาเจอพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะ
ครับ
แต่พรุ่งนี้นะคะมันจะเป็นการตื่นเต้นที่แบบหนักมากว่ามันเป็นรายได้ที่อินดีมเนี่ยนะคะจะเข้ามานะคะทุกวันศุกร์นะคะต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้จะตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากกว่านี้อีกด้วยนะ
อืม ผม ผมก็นึกว่าตื่นเต้นคุยกับผมที่ไหนได้ <laughs> ตื่นเต้นวันพรุ่งนี้เงินจะเข้านั่นเอง
ใช่
ทีนี้เนี่ยผมถามหน่อยว่าต่อคือคือพี่พี่ลินนี่เนี่ยเนื่องจากว่าจากที่ผมเห็นจากที่สัมผัสกันจากที่คุยกันในเรื่องของการทำงานเนาะคือพี่ลินนี่เป็นคนหนึ่งที่มี โอ พี พี ทุกวันเป็นคนที่ออกไปบรรยายผมโทรไปกลางวันเนี่ยขนาดวันนี้ผมจะโทรขอนัดคิวซ้อมวันนี้ที่จะมาไลฟ์กันเนี่ยพี่ลินนี่ยังสายไม่ว่างเลยเพราะว่าแบบโทรไปกี่ครั้งพี่ติดสปอนเซอร์อยู่พี่ติดคุยกับลูกค้าพี่ติดคุยกับสมาชิกอยู่เจมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรกลับนะทีเนี้ยรายได้ของพี่เนี่ยรายสัปดาห์หรือว่ารายรายวันรายเดือนเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อืม คือคือต้องบอกเลยนะว่ารายได้ของอินดีมเนี่ยมันก็จะแบบเป็นกับสวิงหน่อยนะ
อืม
จะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะคะก็อย่าตกใจนะคะ
ครับ อืม
บางวันก็รับรายได้บางวันเนี่ยสี่หมื่นบาทต่อวัน
อืม
นะคะอ่านะคะบางอาทิตย์เนี่ยนะคะบางอาทิตย์เนี่ยก็จะมีประมาณสี่หมื่นนะคะบางอาทิตย์เนี่ยก็จะมาประมาณแปดหมื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตกใจนะคะรายได้เนี่ยมันจะสวิงนิดนึงหน่อยนะคะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะคะ
อืม อืม ครับ
ในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องตกใจนะคะรายได้เพียงในแค่นี้นะคะ
อืม อืมไม่แค่นี้นะครับที่พูดมาเนี่ย
เอาละ
ไม่แค่นี้นะครับเนี่ยทีนี้เนี่ยรายได้ที่มันสวิงเนี่ยผมถามเลยว่ารายได้เนี่ยบางคนมองว่ารายได้มันไม่เท่ากันหรือว่าทำช่วงแรกเนี่ยยังไม่มีรายได้เลยพี่ลินนี่มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมเรื่องของการว่าคือคนใหม่อ่ะอย่างที่บอกนะครับอย่างพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจอินดีมนี้เนี่ยอาจจะมองว่าในช่วงแรกอาจจะเป็นที่ข้อมูลยังไม่แน่นหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เก่งเรื่องของการ โอ พี พี การไลฟ์การใช้สื่อออนไลน์นะครับผมอยากจะให้พี่ลินนี่ในฐานะที่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยพี่เองก็เป็นคนใหม่นะฮะพี่มีวิธีการฝ่าฟันตลอดหนึ่งปีเนี้ยสำเป็นการให้กำลังใจคนใหม่เบาๆก่อนนะฮะว่าทำยังไงนะครับมีวิธีการคิดวิธีการทำงานยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกวันนี้ครับ
อืม อ่า อ่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าเราเนี่ยนะคะไม่ได้เก่งนะไม่ได้มีประสบการณ์
อืม
ไม่ได้มีความรู้นะคะเรื่องธุรกิจ
ครับ
network มาก่อนเนาะนะคะ
ครับ
แต่พี่อะเข้ามาที่เนี่ยเพราะที่เนี่ยเขามีระบบเขามีเครื่องมือนะคะเขามีวิธีการให้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยพี่จะบอกไว้เลยว่า ต่อให้วันนี้นะคะคุณไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะคะเป็นศูนย์มาเลยเกี่ยวกับอินดีมนะคะ
อืม
แต่ที่เนี่ยนะคะเขาจะมีระบบนะคะมีวิธีรองรับให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาเนี่ยน้ำขึ้นแก้วนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ออกไปลงมือทำแค่นั้นเองนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็เรียนรู้นะคะจากผู้บริหารนะคะจากบริษัทนี่แหละนะคะจากระบบนะคะแล้วก็จากผู้นำนะคะที่สำเร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็ออกไปลงมือทำแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องคิดเองเลยนะคะในการที่เราจะเข้ามาที่ระบบนี้และที่สำคัญนะคะอินดีมเนี่ยใช้ระบบออนไลน์เนี่ยเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในยุคนี้ อ่า
โอเคทีนี้เนี่ย พี่ลินนี่บอกว่าการที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าเราเห็นคนสำเร็จในธุรกิจนี้ในบริษัทนี้ทีนี้เนี่ยหลายคนสำเร็จหลายๆคนที่ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วอินดีมเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าหลายคนรู้จักในชื่อของคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ทีนี้เนี่ย ผมผมผมก็ได้ทำการสัมภาษณ์ผู้นำหลายๆคนสัมภาษณ์พี่ๆสมาชิกหลายๆท่านคือหลายๆคนเนี่ยถามว่าเฮ้ยโปรเจกต์ปลดหนี้เนี่ยไม่ไม่เป็นหนี้ทำได้หรือเปล่านะครับทีนี้ผมก็ได้ถามกลับไปว่าทางโค้ชลินนี่หรือพี่ลินนี่ของเราเนี่ยก่อนหน้านี้อ่ะพี่เข้ามาทำอินดีมเพราะคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้หรือเปล่าพี่เองเนี่ยเป็นคนที่มีหนี้กับเขาไหมหรือว่าเป็นคนที่มาต้องการมาสร้างรายได้ในนี้
คือพี่จริงๆแล้วอ่ะหนีไม่พ้นเลยนะคะคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้นั่นแหละนะคะที่อินดีมเนี่ยมันทำให้พี่แบบเหมือนกับว่าต้องแบบเหมือนกับว่าสะดุดเลยนะคะคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้นั่นแหละนะคะเพราะว่าพี่อาจจะเป็นเหมือนกับคนทั่วไปนี่แหละที่
อืม
มีหนี้บ้านหนี้รถนะคะที่ต้องรับผิดชอบนะคะแต่เราจะทำยังไงนะคะให้หนี้บ้านหนี้รถของเราเนี่ยให้หมดเร็วที่สุด
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่พี่ตามหานะคะว่ามันมีงานงานไหนที่จะมันย่นย่อระยะเวลาที่เราจะสามารถปลดหนี้ให้เราเร็วที่สุดนะคะ
อืม
ใช่พี่เข้ามาที่โปรเจกต์เนี้ยเพราะว่าพี่เป็นหนี้เลยนะคะพี่พูดแบบไม่ได้อายเลย
อืม
อ่านะคะ
แล้วปัจจุบันนี้หนี้หนี้ก้อนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่หกเดือนนะคะลงมือทำอย่างจริงจัง
อืม ครับ
ลงมือทำอย่างจริงจังนะคะหกเดือนนะคะเพราะว่าตอนที่พี่เข้ามาทำที่อินดีมเนี่ยลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ยเพราะว่าธุรกิจของพี่เนี่ยก็เจอปัญหาใช่ไหมนะคะแล้วก็พี่ก็ตัดสินใจลงมือทำอย่างจริงจังพี่ใช้ระยะเวลาเนี่ยหกเดือน
อืม ครับ หกเดือนเอง
พี่สามารถใช่ค่ะพี่สามารถปลดหนี้พี่ได้เนี่ยห้าแสนบาท
อืม โห
ใช่
คือต้องต้องจริงจังเบอร์ไหนครับเนี่ยถึงขนาดห้าแสนปลดหนี้ได้เนี่ย
อ่านะคะ เออก็จริงจังอยู่ที่บ้านนี่แหละนะคะจริงจังอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ใช้เวลา
อืม จริงจังอยู่ที่บ้าน ชอบคำนี้จังเลย
ที่มันเป็นอินดีมร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไหมคะก็ใช้เวลาแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะที่มันเป็นอินดีมร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
คือจริงๆประโยคนี้ดีมากคือจริงจังอยู่ที่บ้านคุณ พี่ๆสมาชิกทุกคนครับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ผมบอกเลยว่า มันจะมีธุรกิจที่ไหนที่ทำให้คุณทำงานอยู่ที่บ้านปลดหนี้ห้าแสนในระยะเวลาหกเดือนได้ผมบอกเลยว่า
<laughs> จริงค่ะ
มันมันมันต้องอินดีมแล้วช็อตนี้นะฮะเป็นธุรกิจที่ออนไลน์คือคำว่าออนไลน์อ่ะ
อือฮึ
มันคือที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหม ทีนี้เนี่ยหลังจากที่พี่ลินนี่เนี่ยปลดหนี้ไปแล้วมีเขาเรียกว่ามีจุดมุ่งหมายหรือว่ามีเป้าหมายต่อไปอะไรยังไงบ้างภาษาวัยรุ่นเขาใช้คำว่า passion อ่ามี passion อะไรต่อไปไหมหลังจากปลดหนี้หลังจากว่า
โอเค
เรื่องบ้านนี่สบายตัวแล้ว
ความฝันความ จริงๆแล้วอ่ะความฝันของพี่เนาะความฝันมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแล้วเนาะ
ครับ
เราก็อยากมีรถในฝันของเรานะคะความฝันที่พี่แบบใฝ่ฝันมานานมากนะคะ
ครับ อืม
พี่ก็อยากมีรถเบนซ์เป็นของตัวเอง
อืมครับ
นะคะ คืออยากมีสักคันนะคะแต่วันนี้นะคะพี่อยากจะบอกพี่ๆทุกท่านนะคะที่ฟังไลฟ์ตัวนี้อยู่ตอนนี้นะคะ
อ่า ครับ
ก็อินดีมนะคะตอบโจทย์นะคะนะคะความฝันของนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่านะคะ
อืม อืมเป็นสาวเบนแล้วตอนนี้
ใช่
นะผมเรียกพี่ลินนี่ไม่ได้แล้วนะครับต้องเรียกซอลินนี่นะฮะตอนนี้
ใช่ค่ะ ถ้าต้องถ้าต้องบอกเลยนะคะว่าอินดีมเนี่ยสานฝันนี่ให้เป็นจริงนะคะต้องบอกเลยว่าใช้เงินสดนะคะ
ครับ อืม
จากอินดีมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไปออกรถคันนี้เลยนะคะ
เงินสดด้วย โอ้โหสุดยอดมาก
ต้องขอบคุณบริษัทอินดีมจริงๆนะคะที่ทำให้
ครับสุดยอดมากเลยครับพี่โอ้โห
สานฝันนะคะ ใช่ค่ะที่สานฝันให้คนแบบบ้านๆคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ
อืม
สำเร็จนะคะอ่านะคะสำเร็จแบบนี้ได้นะคะ
ได้คาดหวังไหมครับว่าการที่เราตัดสินใจมาทำอินดีมในวันนั้นเนี่ยจะทำให้เรามีเคลียร์หนี้ได้มีรถเป็นของตัวเองรถในฝันของตัวเองขนาดนี้ ได้คาดหวังแบบมองได้ตั้งเป้าหมายอะไรขนาดนั้นไว้ไหมครับตั้งแต่ตอนแรก
คือจริงๆแล้วนะคะตัวตัวพี่เองเข้ามาที่บริษัทเนี้ยตัวพี่อะมั่นใจ
อืม ครับ อืม
เชื่อมั่นนะคะเพราะจริงๆแล้วตัวพี่จริงๆแล้วเริ่มแรกเลยอะพี่เป็นคนแอนตี้ธุรกิจแบบนี้นะ
อืมอืม
พี่เป็นคนแอนตี้ธุรกิจตัวนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยพี่เคยทำแบบระบบออฟไลน์เนาะที่พี่คุยกับเอ่อคุณเจมอ่ะ
ครับ
พี่แอนตี้ธุรกิจแบบนี้แต่พี่มาทำธุรกิจตัวเนี้ยเพราะพี่มั่นใจในตัวผู้บริหาร
อืม
อ่านะคะอย่างที่คุณเจมส์บอกมานั่นแหละมั่นใจในตัวคุณก้อง
ครับ
นะคะและพี่ก็เชื่อมั่นนะคะว่าเป้าหมายที่พี่วางไว้เนี่ยที่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ย
อืม
พี่คิดว่าเป้าหมายที่วางไว้เนี่ย พี่สำเร็จแน่นอนพี่เชื่อมั่นแบบนี้จริงๆ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก ทีนี้เนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยก็คือดีมากๆนะครับที่ที่อย่างที่เราทราบกันตั้งแต่เรามีการปรับเรื่องของระบบ โอ พี พี ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีการที่เราเชิญผู้นำนะครับเชิญผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเข้ามาเพราะผมเนี่ยก็รู้สึกว่าทางบริษัทเนี่ยก็อยากจะให้พี่ๆได้รับมุมมองได้รับเอ่อเรื่องของการแชร์ความคิดเห็นนะครับจากหลายๆบุคคลนะครับบางทีเนี่ยเราเนี่ยฟังจากคนคนเดียวเราก็จะได้แบบเดิมนะฮะการที่เราฟังจากคนหลายๆคนเราก็จะได้มุมมองในเรื่องของด้านธุรกิจเนี่ยใหม่ทุกๆสัปดาห์นะฮะทีนี้ผมอยากถามว่านอกจากปลดหนี้อ่ะผมจะถามเค้นต่อเลยนอกจากบ้านที่มันสบายและอยู่สบายร่มเย็นเป็นสุขและมีรถเป็นของตัวเองเป้าหมายต่อไปพี่ลินนี่ในธุรกิจอินดีมพี่ลินนี่อยากทำอะไร
คือเอาจริงๆนะเอาความรู้สึกจริงเลย
อืม ครับ
พี่อยากจะสร้างนะคะทีมงานที่ตามพี่มาเนี่ยนะคะให้สำเร็จไปกับพี่นะคะเพราะพี่เชื่อมั่นนะคะ
อืม อื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอินดีมเนี่ยมันสามารถพลิกชีวิตนะคะคนธรรมดาอย่างพี่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นนะทีมงานที่ตามพี่มาเนี่ยที่หลายๆคนเนาะที่พี่ได้คุยเนาะอยากปลดหนี้บ้างนะคะอยากมีรายได้กระเป๋าที่สองที่สามบ้างอยากแพ้สีบ้างอยากหยุดทำได้บ้างนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ในเมื่อพี่นะคะสามารถสร้างนะคะคือแบบสิ่งที่พี่ฝันมาแล้วในอินดีมรายได้เอ่ยนะคะสิ่งที่พี่ฝันเอ่ยทุกอย่างอินดีมให้พี่แล้วแล้วพี่ก็เชื่อมั่นนะคะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทีมงานที่พี่ตามพี่มาเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าในเมื่ออินดีมมีระบบที่ดีแล้วนะคะแล้วก็ระบบทีมที่สุดยอดแล้วนะคะพี่เชื่อมั่นว่าทุกคนที่ตามพี่มาเนี่ยนะคะเขาจะสำเร็จได้แบบพี่นะคะคือตอนนี้เป้าหมายต่อไปเนี่ยพี่อยากจะสร้างทีมงานพี่เนี่ยให้ปลดหนี้ ให้มีรถแบบพี่ได้หรือว่ารถดีกว่าพี่ก็ได้นะคะ
อืม
สามารถมีชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะแบบพี่นะคะที่วันนี้เป็นอยู่นะคะใช่
อืมสุดยอดเลยครับนอกจากสวยเก่งและยังใจดีนะครับโอ้โหนึกว่านั่งสัมภาษณ์นางสาวไทยอยู่นะครับเรียกได้ว่าทีมงานเนี่ยฟังแล้ว น้ำตาปริ่มกันทุกคนเลยนะครับโอเคทีนี้นะตอนนี้นะผมว่าทีมงานพี่นอนไม่หลับแล้วรอแบบตื่นมาทำงานพรุ่งนี้และรอออกไปเจอพี่ๆสมาชิกท่านอื่นๆกันแล้วโอเคนะครับวันนี้เนี่ยก็ดำเนินมาในถึงช่วงท้ายก่อนจากกันครับพี่ๆครับอยากจะให้พี่ลินนี่ฝากอะไรถึงพี่ๆสมาชิกอินดีมเนื่องจากว่าตอนนี้คือไม่ใช้คำว่าฝากละกันผมจะใช้คำว่าให้กำลังใจเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้หลายๆคนหลายๆภาคส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด
เออ
สิบเก้า นะครับเป็นยุคที่เราเนี่ยต้องการการ ก็เรียกว่าการพูดคุยการส่งเสริมการการให้กำลังใจกันเพื่อเราเนี่ยจะดำเนินกิจการต่อดำเนินสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะทั้งสมาชิกเก่านะครับทั้งสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะมาเป็นครอบครัวอินดีมและสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่เป็นครั้งแรกนะฮะและยังไม่ตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจอินดีมผมอยากให้พี่ลินนี่เนี่ยฝากถึงพี่ๆสมาชิกทุกๆคนฝากถึงคนไทยที่ดูไลฟ์นี้อยู่นิดนึงครับ
ก็คือเหมือนกับว่าพี่ขอแชร์แล้วกันเนาะในสิ่งที่พี่ทำมาจนถึงพี่นะคะคือแบบมาถึงจุดนี้ได้นะคะพี่มีความเชื่ออยู่สามอย่างนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยนะคะลองทำดูนะคะลินนี่มีความเชื่ออยู่สามอย่างนะคะหนึ่งเลยนะคะตัวลินนี่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ
ครับ อืม อืม
เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งนะคะที่สามารถสำเร็จได้
ครับ
นะคะตัวเราเองเนี่ยก็สามารถสำเร็จได้เช่นกัน
อืม
นะคะแล้วก็ความเชื่อที่สองนะคะลินนี่เชื่อมั่นในตัวบริษัทเชื่อมั่นในตัวผู้บริหารนะคะอ่านะคะว่าบริษัทนี่แหละนะคะที่จะมาพลิกชีวิตเราที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แบบเหมือนกับว่าคนบ้านๆคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะคะก็สามารถสำเร็จได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอินดีมเนี่ยตัวลินนี่เองเนี่ยตอกเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ต่อให้วันนี้นะคะใครมาบอกว่านะคะบริษัทนู้นนะคะรายได้ดีนะคะสร้างรายได้ให้ลินนี่เนี่ยนะคะสำเร็จเร็วสำเร็จไวที่นี่นะลินนี่จะบอกเลยว่านะคะถ้าที่นี่นะคะลินนี่จะไม่เปลี่ยนที่ไปล้มเหลวแน่นอนนะคะเพราะที่นี่นะคะเบอร์หนึ่งนะคะของเราเนี่ยนะคะพี่ยศจันทนเสรีเนี่ยรับรายได้สี่สิบแปดล้านนะคะถ้าลินนี่ยังไม่ถึงสี่สิบแปดล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้สำเร็จถึงขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่เปลี่ยนที่ล้มเหลวเป็นอันขาดนะคะแล้วข้อที่สามนะคะลินนี่ก็นะคะเชื่อมั่นนะคะถ้าวันนี้ลินนี่เอ่อคือตัวเราเองเนี่ยนะตัวพี่เองนะจะมายืนอยู่ในจุดนี้ไม่ได้เลยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าพี่ไม่เชื่อมั่นในตัวทีมงานนะคะ
อืม
พี่เชื่อมั่นในทีมงานนะคะเชื่อมั่นในศักยภาพของทุกคนนะคะแล้วก็พี่ก็ขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้นะคะถ้าเกิดเรามีความเชื่อแล้วเนี่ยเราต้องกังวลเรื่องอะไรอีกนะคะในเมื่อวันนี้นะคะอินดีมนะคะวันนี้ไม่ได้ให้พี่ๆเข้ามาลองผิดลองถูกนะคะเข้ามาลองถูกเลยนะคะเพราะเรามีระบบนะคะเรามีนะคะคือเครื่องมือเรามีวิธีการนะคะให้เรียบร้อยแล้วต่อให้วันนี้พี่ไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะคะพี่ก็สามารถสำเร็จได้และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะเราก็มีนะคะผู้บริหารแล้วก็ผู้นำนะคะอย่างพี่ยศจันทนเสรีนะคะที่สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะมาบอกนะคะว่าวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จเนี่ยได้ยังไงนะคะติดกระดุมให้เราตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะคะตั้งแต่บันไดขั้นแรกที่เราขึ้นไปเลยว่าเราจะสำเร็จได้ยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอ่าเราแค่เรียนรู้ลงมือทำน้ำครึ่งแก้วเรียนรู้ซ้ำๆแค่นั้นเองนะคะขอแค่วันนี้นะคะเราหาข้ออ้างที่จะเริ่มต้นให้ได้แค่นั้นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเอ่อเจมส์พี่ขอฝากนะคะว่าโลกนี้ไม่สนใจนะว่าคุณรู้อะไรนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม
แต่สนใจว่าคุณทำอะไรจากสิ่งที่คุณรู้ อ่านะคะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับกำลังใจได้รับพลังที่โค้ชรินนี่นะฮะพี่รินนี่ของเราเนี่ยส่งต่อให้กับพี่ๆสมาชิกทุกท่าน โอเคนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตนะครับจะมีโอกาสรับเชิญนะครับพี่ลินนี่มาร่วมบรรยายกับผมอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้อาจจะแบบแบบตื่นเต้นนิดนึงนะฮะแต่ก็ทำได้ดีมากๆพี่ลินนี่ผมบอกเลยว่าพี่ลินนี่เป็นอีกคนนึงนะที่ผมมองว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆในเรื่องของการทำสื่อออนไลน์เรื่องของการ โอ พี พี เนี่ยผมเนี่ยแค่สัปดาห์ละครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้พลังพอสมควรแล้วพี่ โอ พี พี ทุกวันนะครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เก่งเรื่องของออนไลน์นะฮะก็อยากให้ฝึกฝนอยากให้พัฒนาอยากให้ลองนำพาตัวเองมาสู่สื่อออนไลน์มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสำเร็จนะอยู่ไม่ไกลนะครับวันนี้เราจะสำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับก็ขอให้ทุกคนสำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับยึดตัวอย่างผู้นำคนนี้พี่ลินนี่ของเรานะฮะขอบคุณพี่ลินนี่มากๆครับ
โอเคสวัสดีค่ะเจนะคะสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะทุกท่านเลยนะคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ โอเคครับอ่าเป็นไงทุกคนได้รับเขาเรียกว่าได้รับพลังเต็มที่เลยนะครับจากโค้ชรินนี่พี่ลินนี่ที่น่ารักของเรานะครับจริงๆพี่ลินนี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ผมขอคำปรึกษาอยู่เสมอๆนะครับในเรื่องของการจัดทำ โอ พี พี ในเรื่องของการจัดทำสไลด์ในช่วงที่ผมเพิ่งเข้ามาแรกๆนะฮะผมก็พยายามจะศึกษานะครับทุกวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาดีพอสมดีขนาดนั้นนะเราจะไม่หยุดพัฒนาจนกว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของเทคนิคพวกนี้ครับเราไม่ควรหยุดพัฒนาอยู่แล้วเพราะยิ่งเราพัฒนามันยิ่งดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เก่งออนไลน์ยังไม่เคยทำออนไลน์ลองหาข้อมูลผ่านสื่อ YouTube Google ดูนะครับลองฝึกเอาเทคนิคการทำออนไลน์เข้ามาปรับใช้กับวิธีการ present ของตัวเองดูนะครับแล้วคุณจะได้รับมุมมองใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆกลุ่มสมาชิกใหม่ๆนะครับโอเคก่อนจากกันวันนี้นะครับขออัปเดตนะครับส่วนของโปรโมชั่นเช่นเคยนะครับสำหรับโปรโมชั่นการต่อเวลา แอล พี เอฟ Super Bonus นะฮะรับสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทยังมีเหมือนเดิมนะครับสามารถติดตามประกาศนี้ผ่านทาง Facebook อินดีม Thailand ได้นะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นการโอนเงินนะครับ Happy July นะครับลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับจับฉลากสำหรับคนที่โอนเงินมาเท่านั้นชำระ ค่าสินค้าผ่านการโอนนะครับยังมีเหมือนเดิมนะโปรโมชั่นนี้นะครับและช่องทางการเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรช่องทางการชมนะครับการบรรยายนะครับตารางตามนี้เลยนะครับวันจันทร์สองทุ่มตรงห้องผู้นำระดับต้นวันอังคารสองทุ่มตรงผ่านห้องคนใหม่และวันพฤหัสบดีเจอกับผมมนคนดีคนเดิมนะฮะสองทุ่มตรงผ่านเพจ อินดีม Thailand กับการ โอ พี พี ระบบกลางแห่งการพัฒนานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่อยู่กับผมมาตั้งแต่สองทุ่มกินเวลาอาจจะนานนิดหน่อยนะฮะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังได้รับความรู้ได้รับข้อมูล ดีๆนะครับเราหวังว่าผมเนี่ยจะได้ชม โอ วี พี ของพี่ๆทุกท่านผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของพี่ๆนะฮะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับสำหรับสไลด์ โอ วี พี นี้นะฮะก็เดี๋ยวจะมีการส่งให้ผู้นำเหมือนเดิมใครอยากได้ก็ทัก inbox มานะจ๊ะนะครับหรือใครที่ไม่มี Facebook ผมก็ติดต่อผู้นำได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ